เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับเกม The King of Fighters All Star นะฮะ ก็เนื่องจากเขาเรียกว่าฟาร์มเพชรฟาร์มอะไรมาแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาเปิด Gacha ให้ดูกันนะครับสำหรับตัวเขาเรียกว่า fighter สุดเท่ Nameless นั่นเองนะฮะ ก็เขาเรียกว่าหายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งนะฮะ เนื่องจาก <laughs> ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กระเบิดไปนะครับ ซ่อมมาเรียบร้อยแล้วก็เขาเรียกว่าคลิปนี้ถือว่ามา test เสียง test ระบบแล้วกันนะฮะฮาร์ดดิสก์ใหม่อะไรใหม่ด้วยนะ อ่าใหม่ๆด้วยเหมือนกัน <laughs> ไปโอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะใครดูอยู่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าเปิด Gacha Nameless กันเลยนะฮะ นี่ก็เขาเรียกว่าฟาร์มกันมาแบบดูเดือดยาวนานหลังจากที่อ่าลงคลิปแนะนำตัวละครไปนะนะฮะ แล้วก็มันเปิดใช้ครั้งละเก้าร้อยแหละก็ฟาร์มมาได้จนแบบ เก้าพัน แล้วก็น่าจะได้สักสิบครั้งนะฮะ ก็ภารกิจวันนี้เราจะเปิดให้ได้ตัวเขานะครับ อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเอาไปเขาเรียกว่าเหมือนแบบข้ามขั้นอัพระดับอะไรอย่างนี้สำหรับคนที่เล่นอยู่ก็น่าจะเข้าใจแหละเนอะนะฮะสำหรับเกมอื่นก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะแบบเหมือนเอาตัวซ้ำมามาอัพระดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ตัวทางขวามานั่นก็คือแบบเป็นตัวแอดร่าง Boss Syndrome เหมือนกันนะฮะก็ค่อนข้างจะโหดอยู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติดวงดีดวงดีได้แบบได้ตัวหนึ่งมาแล้วหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย ก็จะมาเปิดการ์ดกันต่อนะครับ เพราะการ์ดจะใช้แค่หกร้อยเนาะแต่ว่าไอ้ตัวมันเนี่ยใช้เก้าร้อยเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็จะค่อนข้างจะเจ็บปวดและหนักหน่วงนะคือถ้าสิบครั้งไม่ได้ก็ไส้แตกนะฮะร้องไห้ปิดคลิปกันไป อะไรประมาณนี้ โอเคครับป่ะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลานะ ก็เขาเรียกว่าเอาใจช่วยกันด้วยนะฮะอยากได้พี่แขนเหล็กอันฟองเซ่มากๆไม่ใช่ผิดเรื่อง <laughs> ไอตัวขวาไม่อยากได้อยากได้ตัวซ้ายนะฮะเออหล่อหล่อเท่ก็เท่แขนก็เหล็กแม่ดูดีไปหมดโอเคป้าไปกันเลยฮะเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าคือเกมนี้มันลีลาไม่ได้มันบึ้มได้ทีละสิบครั้งเลยแหละเพราะว่าแบบเปิดทีละครั้งมันไม่คุ้มนะฮะโอเคครับไปกันเลยมาภารกิจตามหา Nameless ตัวที่ตัวที่สองสิเออเราได้ไปแล้วตัวหนึ่งโอเคไปวันนี้เสียงจะแหบๆหน่อยนะเนื่องจากเจ็บคอนะครับ <laughs> ก็เขาเรียกว่าคออักเสบมาเยือนเป็นระยะพร้อมกับอากรดไหลย้อนอึซึบเฮ้ยค้างนานจังวะเฮ้ย skip ไปเลยอือแม่งเอ้ยไปแล้วศพแรกผ่านไป <sighs> นะฮะน้ำตาจะไหลกดอีกครั้งดีไหมหรือกดตกลงออกไปตกลงไปดีกว่า ขอไป ขอไปเปิดอะไรย้อมใจหน่อยได้ไหมวะ เออช่างมันแต่กดเลยแล้ว <laughs> จะว่าลีลาเดี๋ยวนะมันมีของฟรีให้เปิดไหมวะ เดี๋ยวนะฮะมันมีของฟรีแบบอีลุงตุงนางงงแงง แบงแบงอยู่ เอาไปไปไปอย่าไปเลย มันเป็นการเรียกโชคเรียกลางเรียกดวง มา โอ้โหเปิดมาอย่างเจ็บช้ำน้ำใจอีกครั้งนะฮะ ครั้งที่สองครั้งที่สองได้สิบครั้งเนอะ ปึ๊บ รอลุ้นไหมรอลุ้น ฮึส โอ้โหได้ตัวอะไรมาวะ อ๋ออ๋อมันอ๋อมันเปิดอ๋อมันเปิดลุ้นได้เปิดลุ้นได้คือแบบ เขาเรียกนะมันแบบมันต้องดูสีอะจำไม่ได้แล้วมันได้เป็นสีอะไรวะ
修行もアイドルも
นี่อะไรอะไอดอล
応援
โอ้แม่เจ้า
ありがとうございます。
ถึงแม้จะ ultra rare แต่ไม่ใช่ณเวลานี้ เออเอาอีกแล้ว คลิปเจ็บคอ แถมไม่ได้อีก ปะไม่ออกแล้วกดเลยดีกว่าฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเวลา Nameless จ๋ามาหาพี่เถอะ หมดตัวแล้วนะมึงบอกเลยโอ้ยเอากดผิดอีก กึบ รู้สึกมันต้องแบบมันต้องถูให้เป็นสีทองปะปะวะ ปะสีอะไรวะ เฮ้ยสีแดงเหรอสีแดงได้คืออะไรอ่ะ ไม่จำคือจำสีไม่ได้อ่ะ ไง skip เลยเหรอกดอะไรวะ อ๋อน้ำตาจะไหล คือมันต้องได้สีอะไรอ่ะ คือปกติคือ skip หมดเลยนะคือแบบจำไม่ได้แล้วมันต้องได้สีอะไรถึงจะได้อะไรเงี้ย โอ้พี่คิม แม่งเอ้ยคิมดองฮุก โอ้โหแม่งซุปเปอร์คิม double คิม โอ้เพิ่งรู้มันเก๊กกันรัวๆขนาดนี้เลยเหรอวะกว่าจะได้ตัว
また会えて嬉しいよ。
เฮ้ยมันเก๊กกันเยอะแยะจริงจังวะ อ๋อคือสีแดงมันได้แบบ สีแดงมันได้แบบห้าดาวแหละแต่มันไม่ใช่ตัวแบบ มันไม่ใช่ตัวในตู้อะไรเงี้ย โอเคโอเคโอเคเอาไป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  เฮ้ยมันจะไม่ออกเลยวะ โหดร้ายทารุณกับชีวิตกันไปแล้ว เฮ้ยมีว่ะมีว่ะสีแดงไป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  คือแบบ โอ้โหแม่งซ้ำอีก เฮ้ยได้เหอะขอร้อง สิบครั้งเลยนะมึงนี่
これって何の
โอ้นี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
早くアイスちょうだい。これ誰の
โอ้น้องคูล่าไม่เอา
ここは私に任せて。
เฮ้ยอะไรก็ได้ น่าลงน่ารักไอดอลไม่เอาโว้ยโอ้เรียบร้อย ผ่านไปแล้วประมาณ สามสี่ ทีเนาะจำไม่ได้เหลือไหร่แล้ว อ่ะ ต้องการจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน อีกสักครั้งออกมาเถอะวะอึด อ่าสีทองนี่คืออดใช่ไหมสีทองคืออดใช่ไหม เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น เฮ้ยออร่ามาว่ะ ใช่วะใช่วะ เดี๋ยวตัวที่สามตัวที่สี่วะตัวที่สี่ตัวที่สี่ ตัวต่อไปตัวต่อไปตัวต่อไป ไม่ใช่อ่ะ
もう時間がない。
โอ้ได้เอหอยหลอด โอ้อยากได้ Nameless อ่ะ โอ้ย อยากได้ Nameless ไม่เอาไม่เอาเอส ลงไห้นะบอกเลยวันนี้ อะไรเนี่ยให้คำแนะนำเล่นเกมจะโปร่งใสเออกูโปร่งแล้วกูโปร่งจนจะหมดตัวแล้วเนี่ย โอ้ เจ็บช้ำน้ำใจ แม่งให้ขึ้นโหวตคะแนนกูโหวตหนึ่งดาวได้ไหมเนี่ย คือคือถ้ารอบหน้าออก Nameless อะไปกดห้าดาวให้เลย สมพรปากทีเถอะ อ่ะ Nameless เถอะนะ ขอแบบ ขอแบบสองที ปึ๊กๆเลย มาอีกไหมมาอีกไหม แบบออร่าได้ไหมออร่า ปึ๊ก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  เจ๋งอันนี้คือเจ๋งอันนี้คือเจ๋ง ชัวชัว skip เลย เหลืออีกกี่ครั้งอะเราเหลืออีกกี่ครั้งอะดูสิ สามพันเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกโอเค แม่งไงทองสุดคูณเป็นเด็กประถมเลย อ่าเก้าสี่สามหกโอเคได้อีกสี่ครั้ง ฮึบ ฮึบเข้าไว้ ฮึบเข้าไว้ หมดแล้วนะมึงหมดตัวแล้วนะ เฮ้ยจะ ออกมาออกมาเอาล่าม่วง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  จบจบแล้วชีวิต อีกสามครั้งฮะ โอ้ยเจ็บคอ เฮ้ยอย่าโหดร้าย กูจะล้างตู้ไม่ได้ ฮึบ ไปจะ ไม่เอาเอ็ด กดตรงนี้กดตรงนี้ Nameless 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 มีแล้วด้วยตัวแรก เฮ้ยเสียงโคตรเท่เสียงโคตรเท่ไม่รู้ใช่เปล่า ไม่ใช่ละเสียงแม่งแก่เกิน ไอ้เหี้ยมไอ้เหี้ยมเอ้ยมันมีมอมามึงออกมาทำ โอ้ย โอ้ย มึงออกผิดเวลาแล้ว โอ้ย <laughs> มึงออกตู้นี้ด้วยเหรอ พี่ตาแดง พี่ลูเกิลโจอาจารย์ฝ่ายปกครองสมัยเรียนเนี่ยนี่แบบแกไว้ผมทรงนี้สีงอกๆมานี่เลยเนี่ย เมื่อก่อนตอนแบบสมัยโดปีนปีนรั้วเข้าโรงเรียนนี่เรียกอาจารย์แกลูเกิลเหมือนกัน <coughs> เจ็บคอเลย เหลืออีกสองครั้ง <sighs> ป่ะ นี่มึงสอดไส้ตัวอื่นมาด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห แม่งขนมใส่ไส้ เออ จบแล้วสีแดงอะจบแล้ว หมดกัน มันต้องสีทองแล้วออร่าดิ นั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ยไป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  น้ำตาจะไหลอ่ะเหลือครั้งเดียวแล้ว ไม่ได้จริงเลย นี่คือยอมแบบ โอ้เก็บมาหลายวันเลยเนี่ย โอ้โห ค่าฟงค่าไฟ ค่าแบตมือถือ ค่าเสื่อมสภาพ
かわい
โอ้ เกิดมามีกรรมสวยอย่างสโตอะไรวะเนี่ย ใครวะ แองเจิลโอ้ ไปสวยวันอื่นได้ไหม เออได้รางวัลเฉย ครั้งสุดท้ายฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีใบเลือกด้วยเหรอ อีกสี่สิบเหรอ คืออะไรอะ ล้างตู้แน่ๆเลยวะ อ๋อ อีกสี่สิบครั้งเหรอ แสดงว่าถ้าเรา เดี๋ยวนะ ถ้าเราเปิดครั้งนี้มันนับเป็นสิบครั้งป่าวะ โห เราจะเอาเพชรจากไหนวะเนี่ย เออช่างแม่งกดไปก่อนแล้วกัน เอาละครั้งสุดท้ายฮะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะฮะ ไม่อยากได้ใบเลือกเลยอะกูจะเอาเพชรมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ไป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  ไปซุป คอ Nameless ไม่คลิป มาแล้วเว้ย อันเชิญ อันฟองเซ่ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ละ <coughs> เจ็บคอ เออ มันม่วงมาว่ะ เอาไว้ ตัวที่ตัวที่เก้าเดี๋ยวหนึ่ง สอง ขอเลยขอแบบ ขออันฟองเซ่เลยสาม เอ็ดเวิร์ดเอลิก นาทีนี้จะเลือกจะเรียกชื่อเอียอะไรก็ได้ออกมาเหอะ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหเกณฑ์ทหารยังไม่รู้เท่านี้ ตัวตัวต่อไปครับตัวที่เก้าจับไปเว้ย เอาไม่ใช่นี่หว่า เอาเหรอนี่แปดเหรอตัวนี้แหละ ไอ้เหี้ยมึงไม่ตีอีกแล้วมึงตีหน้ามึงเหรอ โอ้เดซัม what the fuck
その力、封じます。
เครียดเลย
永遠に。終わりね。
skip เลย กูขอตัวซ้ายไม่ได้ขอตัวขวา หมดไหมเหลือร้อยเดียว โอ้โห ตรงกลูบี้ไม่เพียงพอ โอ้โหอีกสามสิบกูจะหาจากไหนนะ <coughs> โอเคฮะ หลังจากแหกปากโวยวายเจ็บคอ แทบจะล้างตู้กันไป เนี่ยฮะ ก็คือถ้าคือถ้าคนเล่นแอดเนี่ย แล้วมัน แล้วมันมีแบบเขาเรียกนะจริงๆมันต้องมีแบบการไม่ตายของเขามันถึงจะมันถึงจะดีสุดแหละ แต่แบบ ไม่มีไง แล้วแล้วมึงได้มาเพื่อคือแบบเอาโอเค เออเอาเอา เออเดี๋ยวทำรีวิวก็ได้มั้งได้ตัวมาแล้วนี่ เออนะฮะ ก็ยังไงเขาเรียกวันนี้ภารกิจไม่สำเร็จนะก็เดี๋ยวคงไปนั่งตะบี้ตะบานเปลืองค่าไฟเปลืองค่าแบตมือถือหาเพชรอีกเท่าไหร่เนี่ยเก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อีก สองพันเจ็ดร้อย เพชรจะหาจากไหนนะฮะเพื่อเอามาเปิดให้ได้ใบเลือกคือใบเลือกนี้เราจะสามารถเลือก เลือกไอตัวแก๊งบอสเนี่ยได้เลยนะฮะก็จะเดี๋ยวก็เลือก Nameless เอาแหละถ้ามันหาทันนะนะ นะฮะ โอ้โอเคฮะก็หลังจากแหกปากโวยวายกันไป ก็เดี๋ยวขอไปดู fighter แอดหน่อย โอ้โหมึงเอ้ยผิดตัวก็ออก แล้วมึงออกกันมารัวๆเออเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ขอดู skill หน่อยสิ จริงๆตัวนี้ก็ชอบนะแต่ว่าแบบมันไม่ใช่ลูกรักอะ ลูกรักคือตัวทางซ้าย Nameless อะ เออตัวนี้มันก็ดูแบบ เขาเรียกว่าดู เฟี้ยวๆดี อะไรเจเน็ต อี เอ็กซ์ นี่ชื่อท่ามึงหรือว่าเจเน็ต กูรู้เจเน็ตเขียวมาแล้ว อ่ะเจอมินอลคาพีทอะไรเนี่ย โหเท่ skill โคตรเท่ นี่แม่ง หล่อไว้ก่อนจริงโอ้โหโอ้โห อุ้ยเท่จัด แกล้งดีใจแกล้งดีใจไหนๆก็ได้มาแล้วแกล้งดีใจเลย <sighs> ตาจะไหล อะไรเนี่ยอ๋อนี่คือถ้าไม่ตายที่ต้องแบบต้องไปกดการ์ดมาแน่เลยนั่นไงจริงด้วยถ้าแม่งเท่เป็นพิเศษโอ้โหแม่งเอ้ยเท่เกิน อู้ทำมันโคตรเท่ แต่ไม่ได้นะไม่มี แม่งเท่อย่างเดียวจริงๆ โอเคฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับ เดี๋ยวยังไงก็วันนี้ปิดคลิปไปอย่างเหงาหงอยกับคอเจ็บๆฮาร์ดดิสก์อันใหม่ ที่แบบว่าเอามาเขาเรียกว่าอัดคลิปแล้วก็ช้ำใจกันไป <laughs> บ่นอะไรวะเนี่ย ก็ยังไงแล้วฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะไม่ชอบกดได้นะเพื่อเป็นกำลังใจนะ นะครับวันนี้กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนเลยฮะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและข้างต่อไปฮะ วันนี้ขอไปเก็บแขนก่อนไปก่อนเลยฮะบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับ <laughs> เปิดไม่ได้อีกแล้ว